ค่ะวันนี้เราจะพาไปดูอะไรที่น่าตื่นเต้นกันนะคะไปดูกันเลย
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บึงหลังบ้าน
เบียร์อะไรน่าตื่นเต้น
ดูป่า
พ่อดึงออกมาเลยเดี๋ยวหนูอยากจับ
ปลาอะไรคะ
โอ้ยทำไมไม่ดีจัง
ปลาช่อน
ใช่เปล่า
ไม่รู้พ่อใช่ปลาช่อนปะ
ใช่ใช่
นะนึกถูก
ตัวมันเล็ก
ก็ไม่ได้ลูกทำไมก็แม่มาทำไม
สามตัวเลยเหรอพ่อ
ก็แม่ก็ได้ทำไม
ตัวเดียว
อะไรนะลูก
ก็แม่ก็ได้ทำไม
ใช่
ดูมาก็เลย
ไม่รู้ลึกเปล่าอ่ะ ลงไปลึกทำไม
เออหนูไม่กล้าลงไป
เก้า
ก็ต้องเอา
อุ้ย
เอามามาดู
เอาไม้อะดิ ไม้
ตอนนี้พ่อกำลังจับปลาอยู่ อุ้ย
ดูดู
ปลาที่เราปล่อยหรือเปล่าพ่อ
เออ ใช่
ซื้อต่อได้ไหมยี่สิบบาท เอาปล่อยต่อ
เอ๊ะ มาเปิด
โอ้โห
โอ้
อุ
ย
อู้
้ย
โอ้ย
ได้ปลา
โอ้ ย
เฮ้ยหมาหมา
ยังมาตะครุบ
ก็พูดรอดูแม่
แล้วมาตะครุบ
ได้มาแล้ว
ลงไปเลย มาลงไปเลยปล่อยพ่อมันกัน
เป็นอะไร พุตานเป็นอะไรลูก
พ่อจับลงไปเลยจับมันไปเลย
ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันไม่ค่อยสบาย โอเคนะครับ ซื้อต่อนะครับ
ซื้อต่อไปบอกค่ะ
แม่แม่
น่าสงสารมันจัง
แม่ค่ะ
พ่อกำลังช่วยชีวิตนะคะ โห นี
อ่ะ
่
ให้ผู้ตานโยน
พ่อจับได้ไหม
อ่ะกัดตูดปลา
พ่อจับ พ่อจับยังไงอะกำมันจะบ้านไหม
เออก็จับโยนนี่เลย
ฮะคนนี้
เออ
อันนี้เรากำลังจะปล่อยปลากันนะคะทุกคน
อย่าไปอะไรที่ไหนเลย
โยนเลยหนึ่งสองสาม
อย่าเจ็บเด้อ ได้บุญไหม
บายบาย
ได้บุญไหม ได้บุญไหมก่อนดังแปะขนาดนั้น